สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟิวจะมาเล่นอะไรคะวันนี้ มาเล่นสีชอล์กใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ แม่สั่งสีชอล์กอะสีเออซื้อ สั่งชอล์กนะคะ มาให้น้องฟิวเล่นนะคะ อันนี้ เขาบอกว่าตั้งแต่สามสามปีขึ้นไปนะคะแต่น้องฟิวสองปี สองขวบ ครึ่งนะคะสองขวบเจ็ดเดือน ก็คือถ้าเกิดเขาเล่นเราต้องอยู่ด้วยนะคะ สีชอล์กแบบใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหม ยิ้มยิ้มยิ้มหวานให้กล้องนะคะ วิ ฟิวแม่ขอโทษตาตาเลยเนี่ย หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดูสิ อะไรรู้ไหม ปีกแมลงอะค่ะ ที่เขาเล่นไฟ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูนะคะ ฟิวเปิดยากจังเลยอะค่ะ เออ น้องฟิวเธอช่วยแม่ด้วยค่ะ
มาข้างบนไปไหนอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยอะไรอะ ไม่เป็นไรค่ะ ปีกแมลง
ว้าว
ว้าว เปิดออกแล้วค่ะ สีชอล์กนี้นะคะสำหรับเด็กนะคะ นี่นะคะ จะมีความใหญ่ เพื่อให้เด็กถือได้ถนัดนะคะไอพี่จะสีอะไร นี่สีอะไรคะ อ่าพี่จะสีอะไรคะ Which one do you want? สีไหนคะ Yellow โอเคไอพี่ yellow โอเค แม่เอาให้แม่เอาสีอะไรคะ
ไอ้น้องเหมือนกัน
สี yellow เหรอ แม่ขอสี purple ได้ไหมคะ โอเค โชว์พี่ๆเขาเลยค่ะ เย้ เราจะมาขีดเขียนบนปูนซีเมนต์กันนะคะ ไปเลยค่ะ
จริงๆข้างนอกมันลบออกได้อะ
ยิ้มหวานอีกทีนึงจ้ะ อ่ะถือถือสองสองสองสีเลย อ่ะชูไปหาพี่ๆเขาเย้
ลบออกได้นะ ดูหัวร้าน
ฟิวพร้อมแล้วนะแม่วาดเลยนะคะฟิววาดเลยวาดวาดตามแม่นะ อันนี้เป็นเลข ไป
เอาน้ำว่าหนึ่งไป ระบาย
จ้า น้องฟิวหนีแล้วแม่ระบายนี้
อืมไม่มีใครอยู่
สอง สองใช่หรือเปล่าแม่ไม่รู้
สีไม่ค่อย
น้ำว่า
สาม
เอ
เอ ว้าวพี่ว่าเอด้วย
ว้ายอะไรตัวไหนมา
สาม พี่ชอยมาว่าจะดูตรงนี้ค่ะ ใช่ แม่วาดไม่ตรงเนี่ย น้องฟิววาดเลยค่ะ
มือสั่น นั่นไงคนใส่แมสยาย
สี่โอ้ย
ใครคนใส่แมส
สีชมพู สี่แล้วนะ
มีแล้วไปยังอ่ะ
เรียนเลยจ้า
คนใส่แมสคนเดียวเนี่ย ตาบังแล้วครับ
ห้า
สีต้องขีดกลางอ่ะ
หก
มีรถมาไหมเนี่ย
เจ็ด เอาถึงสิบพอนะ
มือแล้วต้องไปล้าง
ไม่ต้องไปล้างหลังเล่นเสร็จค่ะ
แปด
ฟิล์มบอกว่าเปิดมือแล้วต้องไปล้างไหมเนี่ย
ไม่สีชมพูแม่ยังไม่ทำเลย โอ้ย ทำสี ดำแดง
น้องฟิล์มระบายยัง
มันไม่เห็นระบายเลยอ่ะ
น้อง
ไม่เอา
เก้าอุ้ยสีเหลืองสวยจัง
ไม่เอา
เก้า สิบ
เสร็จแล้วนะคะ
สิบ อันนี้แม่ทำให้ดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวน้องไอฟิวเขาจะเล่นเองนะคะ อาฟิว
stop ก่อนนะ ไม่ต้อง stop หรอแม่
เปิดมือเปิดมือปะคะจะไปหาป้าชอยสีข้างนู้นไอฟิวเปิดมือไหม
เปิดไหม
เปิดค่ะ แต่เราต้องไปล้างมือนะคะอ้าว เวลาเล่นเล่นยังไงฟิวไปลูก หนึ่ง สองสามสาม
<laughs>
เอาไหมเอาไหมเล่นไหม
อ่านฟิลระบายสี
ค่ะ โอเค ต่อไปแม่จะ แอฟวีจะให้แม่ระบายสีอะไร ด็อกด็อกไหม
จำจำจำ
เย้ด็อกหนึ่งตัวแล้ว แต่แม่แม่แม่จะวาดแคทนะคะโอ้โหโอ้โห
น้ำน้ำคือจำ
เฮ้ยด็อกด็อกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาเลย <laughs> ใช่ ดิวลูก
น้ำมันระบาย
นี่ไง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งเย้
หมามาฉันกดปิดละ
แม่ทำ Rainbow ตรงนี้ดีกว่า แม่ทำตรงนี้นะ
ดิวทำ Rainbow เลย <laughs> ยายบอกแปดสิบบาทอ่ะ
แปดสิบแปดบาทค่ะ นกเจ้าเขาไม่กัดเรานะฟิวตัวเล็กๆอ่ะ
เขาตัวเล็กๆเหมือน แค่พูมา
<laughs> Be careful. Be careful, mommy.
เดี๋ยวนะพอนะ เดี๋ยวยายปิดไอ้นี่เลย
จักรยานมาระวังรถ ยืนดีๆนะ
ยานมาลูก เอ๊ะอ้าวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเย่เย
เละนิดนึงนะคะโอเคมาฟิวเล่นกันเลยพร้อมยัง
่
ไม่ไปไม่ถ่ายนู้น อันนี้
มันเนี่ยมันเห็นอยู่เนี่ย
เหรออ่ะ ไปเลยนะ
มีมาระบายสีด้วย
ค่ะค่ะค่ะน้องฟิล หยิบสีอะไรให้แม่ล่ะ เย้ อันนี้รูปอะไรคะ มีเลขอะไรบ้างไอฟิลบอกแม่สิ
แต่เราจะไม่ดู
โอเค ไอฟิลทำให้แม่ดูหน่อย มีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ Rainbow เย้เย้เย้
ไม่มีรถไม่มา
ใช่ ต้องดูรถด้วยนะคะ ไอฟิลจะให้แม่วาดอะไรอีกคะ ดูน้องฟิลระระบายสิ แค่นี้เอง ขีดเขียน <laughs> ยังวาดรูปไม่เป็นนะ เอ้าชอบชอบ <laughs> สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเย้ Rainbow หันมาหาแม่หน่อย ยิ้ม <laughs> อ่ะแม่ถ่ายอย่างนี้แล้วฟิล์มมาเลย เย้ จะ โอเคไปเอาไปฟิวไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้ Rainbow โอเคค่ะ โอ้ฟูฟู nine ten rainbow the sun the sun and the moon มี the star ด้วยนะ
ก็คือใน
อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไรสีส้มน่ะ ช้าง elephant dog อยู่ไหน
นอนบุข้ามรถ
โอ้ หยุดแล้วจ้าคุณยาย อันนี้แล้วปิดแล้วก็อันนี้คือ cat ดอกไม้ โอ้ <laughs> แอนฟิวฟิวเห็นไหมทุกคนเห็นแอนฟิวไหมคะแอนฟิวอยู่ตรงนี้นะคะแอนฟิวล้างมือแล้วนะคะ โอเค ต่อไปสวัสดีเหรอคะ สวัสดีอีกแล้วเก่งมากค่ะ แล้วแอนฟิวก็จะกระโดดให้พี่ๆเขาดูใช่ไหมคะ ตามมาเลยค่ะ Are you ready? Yeah. Okay. Let's go.
อย่าอย่าไม่จะ
Okay, bye.
ไม่ ไม่
Be careful นะระวัง Go. One, two, ดูข้างหน้าด้วยค่ะ ดูข้างหน้าด้วยแอนฟิวตามแม่ดีกว่าค่ะ Six, seven, eight, nine, ten. ไม่เห็นนะไอพี่อ้าวไปกระโดดสิไอพี่ตามแม่มานะ ไอฟิวก่อน One, eight, nine, ten, Rainbow. The sun เดี๋ยวก็กระโดดไปถึง the sun. The sun. The moon. บ้านเราค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแอนฟิวมาเล่นกระโดดต่อดีกว่าบ๊ายบายพี่ๆเขาก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
จับบัตรกระบะค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
ดาด้วยค่ะ
กด subscribe
สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่ง ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
เจดียา
เย้